อ้วน อ้วนไง หืม กัดพี่เขาทำไม ผิดไหม ไปกัดพี่เขาทำไม ผิดไหมล่ะ หืม กัดพี่เขาทำไมอ่ะ ยังทำหน้าเจ้าเล่ห์อีก เขาทำอะไรผิด นิสัย ยัง ยังจะไปหาเรื่องเกเรเขาอีก